ฝนตกแรงมาก กระเป๋าเปียกหมดแล้วนะ อันนี้ อ๋อมพกขนมพกของกินมาด้วยนะ สวยมาก พี่เงา มีราคานะนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะ วันนี้นะคะอ๋อมพามาเข้าป่าเหมือนเดิม ไม่รู้ว่า ฝนตกหรือเปล่าวันนี้ ออกมาเป็นเวลาช่วงเย็นนะ ไม่แน่ใจว่า ฝนตกเลยพี่ๆลมแรงมาก ลมพัดเย็นมาก พี่ได้ยินเสียงไหม ฝนตกนะพี่ๆเปิดคลิปมาก็ฝนตกเลยยังไม่ทันได้เดินเข้าป่าเลย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันนี้ เข้าป่าไปหาที่กบดานดีกว่า ฝนตก ไปหาที่พัก ระหว่างรอฝนตกแต่ว่ามาเป็นช่วงเย็นนะพี่ๆอ๋อมจะกลับ จากป่า มืดๆหน่อยเนาะ ก็วันนี้จะพาพี่ FC นะคะ เดินเข้าป่าไปหาที่พัก พักล้างนะ เดี๋ยวฝากพี่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้อ๋อมในการเดินทางครั้งนี้ด้วย ระหว่างทางไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเจออะไรนะคะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้อ๋อมด้วย แล้วก็ฝากติดตาม ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย โอเคนะคะพี่ๆอันนี้ก็จะเป็น เส้นทางที่อ๋อมจะเดินขึ้นไป ด้านบนภูเขานะ มันจะเป็นภูเขาสูง ทางขึ้นไปก็ค่อนข้างที่จะ ชันนิดนึงนะ วันนี้ไม่ได้เอาไม้เท้ามาด้วยนะ ไม่รู้ว่า จะขึ้นไปยากแค่ไหนนะ ระหว่างทาง ตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆ แล้ว เกิดมายังไม่เคยเดินป่าหน้าฝนเลยนะ ยังไม่รู้ว่าฝนมันจะตกหนักแค่ไหนนะ ก็ถ้าตกหนักมากๆก็อาจจะ ไม่ได้ขึ้นไป ทุกคน เดินยังไม่ทันถึงครึ่งทางเลยนะรู้สึก ว่า รู้สึกเหนื่อยนะ แต่ตกมาก็ดีนะพี่ๆ ทุกคน ได้ยินเหมือนเสียงฝนตกหนักเลยด้านบน พี่ได้ยินไหม ไม่รู้ว่า ตกหนักแค่ไหนนะพี่ได้ยินไหม มาแล้วนะฝน ดีใจมากที่ฝนตกเพราะว่า อยากให้ฝนตกนะเพราะว่ามัน อากาศมันร้อนนะพี่ๆ ไฟป่าก็เยอะ มาแล้วพี่ๆฝน เดี๋ยวออมต้องหาที่หลบก่อนนะ โอ้โห นี่ ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวมาที่หลบภัยก่อนนะ เดี๋ยวจะหลบใต้ต้นนี้ก่อนนะพี่ โอ้ กล้องเปียกเลยนะพี่ๆ โทรศัพท์ไม่ได้กันน้ำด้วยนะ ก็ระหว่างนี้อาจจะ ขอปิดกล้องไปสักพักในการเดินทางเนาะ เดี๋ยวออมจะนั่งพักตรงนี้ก่อนนะพี่ๆ โอ้ ชุ่มชื้นมากชุ่มฉ่ำมากพี่ๆ เปียกเลยนะรอบนี้ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวรอฝนหยุด ค่อย เริ่มเดิน ไปอีกทีก็ได้เนาะ นั่งเช็ดกล้องก่อน ฝนตกแรงมาก กระเป๋าเปียกหมดแล้วนะ อันนี้ ออมพกขนมพกของกินมาด้วยนะ แต่น่าจะตกไม่นานนะพี่ๆ ยังดีนะมีหมวกแล้วก็มีเสื้อแขนยาวมาอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวตัวเปียกนะพี่ๆ มีของกินมาด้วยเผื่อเจอลุงคุณลุงนะเพราะว่าทางที่เดินไปนะ เป็น สถานที่ที่คุณลุงอยู่นะ ไม่รู้ว่าฝนตกวันนี้ ลุงน่าจะอยู่ในร่มและพ่ออ๋อมทำ ที่ร่มให้ กางไฟชีพให้ลุงนะ เปียกชุ่มฉ่ำเลยนะ น่าจะไปแล้วพี่ๆฝน เหมือนมันมาจากข้างหลังภูเขาแล้วก็ ตกมาเรื่อยๆ โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อดีกว่า ผมต้องขออภัยด้วยนะถ้ากล้องมันไม่ชัดเนาะ เพราะว่ามันโดนน้ำนะพี่ๆมันก็อาจจะไม่ชัด ไป เราเดินทางกันต่อ หลังจากที่นั่ง พักรอฝนตก โอ้ เย็นเลยทีนี้ชุ่มฉ่ำเลย ผมไม่แน่ใจว่า มันจะตกปล่อยๆไปอีกนานไหม ว่าเมื่อกี้เปิดคลิปปุ๊บเริ่มปล่อยๆเลยตอนมาไม่ตกนะ ตรงนี้เหมือนเป็นจุดกบดานเลยนะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า โอ้ สูงมากเลยนะพี่ๆจากจุดที่ออมขึ้นมานะ ชันมาก เสียดายมากที่ไม่ได้เอาไม้มานะ เดี๋ยวหาไม้ละแวกนี้ในการปีนขึ้นไปนะ ไม่คิดนึกไม่ออกเลยทางลงนี่จะลงยังไงนะ เริ่มถลายแล้วนะพี่ๆ เดี๋ยวก่อน เราไปยืนฝั่งตรงหินกันดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะไม่ปลอดภัยแล้ว ขึ้นไปฝั่งหินนะพี่ หน้าฝนด้วย ไม่ใช่หน้าฝนสิ ฝนตกด้วย กลัวลื่นนะ ตอนนี้ติดแงกอยู่ตรงนี้นะพี่ๆ เพราะว่ามันชันมาก พี่ๆดูออม เดี๋ยวออมจะไปนั่งตรงนู้นนะ แต่ยังไปไม่ได้นะพี่ๆ เดี๋ยว ขอทางก่อน เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะ ไม่แน่ใจ โอเค ได้ยินเสียงอะไร เหมือนเสียงคนป่าเลยนะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้นะ เดี๋ยวจะนั่งมุมนู้น เฮ้ย ลุงเหรอ คน เจอลุงเลย ลุง ไม่ได้อยู่ที่พักเหรอ มาได้ไงวะ ฝนก็ตก ใช่ป่าวะ ลุงมายังไงเนี่ย ฝนตกนะลุง ไม่อยู่ ทำไมไม่อยู่ที่อ่ะ หนาวไหมเนี่ย อะไรนะ จะคุยด้วยเหรอ นะลุงขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน พี่อ๋อมขึ้นมาสูงมากเลยอะ จุดที่ลุงอยู่จะอยู่ฝั่งทางนู้นนะ แต่ว่าป่าผืนนี้ก็คือลุงจะอยู่ไปไปมาๆนั่นแหละ ลุงมาได้ไงนะ แป๊บนึงเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะลุง พี่ๆคะเมื่อกี้นะคุณลุงขึ้นมาเสร็จแล้วก็อ๋อมก็นั่งกินขนมกับคุณลุงสักพักหนึ่งเมื่อกี้นะตั้งกล้องไว้พี่ๆแต่ว่าเหมือนน้ำฝนมันไปโดนปิดหยุดนะ ไม่แน่ใจว่า <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับกล้องนะเสียดายมากก็คือ นั่งคุยกันสักพักหนึ่งยาวๆแล้วคุณลุงก็บอกว่าจะพาไปดูที่พัก ก็เลยเดินตามคุณลุงมานะก็มาเจอที่พักคุณลุงน่าจะอยู่ในโขดหินอันนี้คือขนมที่ให้คุณลุงกินอ่อมกินเรียบร้อยแล้ว เสียดายมากเมื่อกี้ถ่ายไว้นานมาก พูดคุยกับคุณลุงเยอะแยะเลย คุณลุงยังกินอยู่นะแล้วเมื่อกี้คุณลุงเรียกเข้ามาเพราะว่า บอกว่าจะมีของมาให้ คุณลุงเรียกตามเข้ามาว่าเนี่ยมีอะไรจะให้อ๋อมก็เข้าใจว่าเขาชวนมากินขนมอ๋อมก็เลยตามมาอ๋อมก็เลย มีอะไรมีอะไรอย่างเงี้ยลุง ไหนไหนมีอะไรจะให้ เดี๋ยวดูนะว่าคุณลุงจะมีอะไรให้นะ ไหนคุณลุงมีอะไรให้หนู มา เขาเอามาแอบไว้ในหินนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เนี่ย สร้อยเหรอ สวยมากเลย คุณลุงให้หนูเหรอ โอเคเดี๋ยวหนูเช็ดกล้องแป๊บนึง มา หนูขึ้นไปไม่ได้นะลุง พี่ สวยมาก พี่เงา มีราคานะนี่ ลุงทำไมลุงไม่เก็บไว้ ฮะ หนูไม่เอา ให้เหรอ เอามาจากไหนลุงขโมยเข้ามาหรือเปล่าเอามาจากไหน อ๋อเขาบอกว่าเอามาให้ขนมเขาเขาก็เลยให้อันนี้มาเขาชี้ไปทางขนมนะ พี่เมื่อกี้น้ำฝนน่าจะไปกดโดนปุ่มกดปิดอีกแล้วนะ คลิปนี้น่าจะตัดค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าเดินทางก็ลำบากทางค่อนข้างที่จะชันแล้วก็ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์หลายอย่างมาก ไม่ได้ถ่ายไว้หลายฉากหลายตอนมากเลยต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะที่ดูคลิปนี้อาจจะงงๆหรือว่า อาจจะ ยังไม่เข้าใจหรือว่าอ๋อมอาจจะกล้องแบบปัดไปปัดมาเนาะเพราะว่าเดินมันลำบากมากพี่ๆอ๋อมตัวนี้อ๋อมตัวเปียกหมดเลยนะ แต่ว่าคุณลุงเขาไม่เปียกนะคุณลุงเขาหินบังเขาอยู่นะ เดี๋ยวอ๋อมจะเดินทางกลับแล้วก็คือเมื่อกี้นะ คุณลุงให้สร้อยเพชรอันนี้เอาไว้นะอ๋อมคิดว่าน่าจะมีราคาพอสมควรนะอ๋อมก็อาจจะไม่ได้เอาไปร้านจำนำหรืออะไรนะแต่ก็อาจจะเก็บไว้ที่ตัวเองเนาะ หรือไม่ก็เอาพกติดตัวไว้ตลอดเนาะเผื่อวันใดวันหนึ่งคุณลุงเขาขอคืนเนาะ ถึงเขาจะบอกว่าเขาให้เราแล้วก็ตามแต่ยังไงมันก็คือของเขายังไงเราก็จะเก็บไว้นะ พี่ โอเคคุณลุงก็ยังกินไม่หยุดนะเพราะว่าน่าจะค่อนข้างหิวเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเดินทางกลับก่อนนะตอนนี้ตัวเปียกเลยจะกลับไปอาบน้ำเนาะน่าจะถึงค่อนข้างเย็นฝนก็ยังไม่หยุดตกนะพี่ๆยังตกปล่อยๆอยู่เลย โอเคเดี๋ยวยังไงหนูกลับก่อนนะลุง หนูกลับแล้วนะ ขอบคุณนะ อันนี้ให้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวหนูเดินทางกลับแล้ว ขอบคุณค่ะ ลุงพักผ่อนนะ โอเคเดี๋ยวหนูมาหาใหม่ โอเคพี่ๆขอเดินทาง กลับก่อน เดี๋ยวเก็บของไว้ในกระเป๋านะ แล้วก็จะเดินทางกลับกัน พี่ๆคะคืออ๋อมเดินลงมาจากเขาได้ระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ได้ยินเหมือนคน ตีกันฆ่ารบกัน พี่ๆลองฟังดูอ๋อมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของใครนะ คืออ๋อมเดินลงมาแล้วตอนเนี้ยจะ6 โมงเย็นแล้ว ตัวเปียกหมดเลยนะเนี่ยตอนนี้เริ่มแห้งแล้วจนตอนนี้แต่ว่าฝนมันก็ยังแบบปล่อยๆอยู่แต่ระหว่าง คน ได้ยินเสียงมันอ๋อมไหม เหมือน เสียงคนฆ่ารบกันนะพี่ๆ เหมือนคนมาตัดไม้มันก็ไม่ใช่เหมือนคนทะเลาะกัน พี่ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงนายพรานเจอสัตว์ไหมหรือว่า เสียงของอะไรนะ อ๋อมก็ไม่กล้าขึ้นไปดูแล้วแต่ว่าเสียงดังมาจากข้างบนนะ ทุกพี่ๆอาจจะคอมเมนต์เข้ามาว่าทำไมไม่รีบหนีหรืออะไรคือตอนนี้เสียงมันไกลมากๆมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆอ๋อมนะ แล้วตอนนี้อ๋อมมาอยู่ตรงตีนเขานะพี่ๆ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยพี่เมื่อกี้นะกล้องดับไปหลายรอบก็อาจจะถ่ายไม่หมดนะบางฉากบางตอนเสียดายมาก นั่งกินขนมกับคุณลุงนั่งคุยกับคุณลุงยาวมากเลยพี่ๆเมื่อกี้ ตอนนี้ขอนั่งพักก่อนก่อนที่จะถึงบ้านนะ เนี่ยทุกคน ได้ยินเสียง ดังมาก ทุกคน มันฆ่ากันเลยอ่ะ มีคนพูดว่าอยากลองดีกับกูเหรออยากลองดีกับกูเหรอ คน อันตรายมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเสียงมันเริ่มดังขึ้นดังขึ้น ลงมาเรื่อยๆแล้วอะ ผมจะถ่ายดู ดังมาจากข้างบนเลยพี่ๆ ฆ่าลบกันอะ <coughs> ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะ พี่ได้ยินไหม ดังมีเสียงตะโกนด้วยมีเสียงคนเรียกด้วย ชัดมาก ไอ้หย่อมเดินใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะอีกนิดเดียวนะ เสียงดังมาจากฝั่งโน้นนะเสียงแบบ ไม่รู้ว่าคนในหมู่บ้านลากกันมาเพื่อทำอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแบบเอามาหมกป่าแบบเนี้ย เป็นห่วงคุณลุงอะไม่รู้ว่าเป็นเสียงคุณลุงหรือเปล่าอะ